ทีมที่ สิบ Colombia คือมันไม่มีอะไรต่างจากปีก่อนๆอ่ะมันก็คือเสื้อสีเหลืองของ Colombia ที่อาจจะมีลายแถบแดงแถบน้ำเงินมาตัดนิดๆหน่อยๆแล้วแต่ปีอ่ะห้าเต็มสิบไปแล้วกัน ชุดเยือนของเขาเนี่ยถือว่าสวยและดูดีเลยนะ มันดูมีความแบบมีคลาสดีลายต่างๆ ที่เขามาทำเนี่ย มันทำให้ดูหรูดูดี ดูเท่ดูแบบเออเฮ้ยมันดูมีความเป็น Colombia ดูมีความแบบ ผู้ชายแบบแน่นๆกำกล้ามใส่หน่อย ก็ให้ เจ็ดจุดห้าเต็มสิบไปแล้วกัน ทีมต่อไป Croatia การที่เขาเล่นกับตารางหมากรุกสีขาวแดงเนี่ย มันก็ทำอะไรได้ไม่มากสักเท่าไหร่ปีนี้เนี่ยการที่เขาเล่นกับแถบตรงกลาง เข้ามาให้มันเป็นจุดเหมือนกับพักสายตาสักนิดนึงเนี่ย มันทำให้ลายบริเวณข้างๆเนี่ยมีความป๊อปมากยิ่งขึ้น แล้วการที่เขาเอาสีน้ำเงินมาตัดบริเวณข้างตัวหน่อย แล้วแขนเสื้อที่เว้นไว้เนี่ยมันก็ทำให้ดูมีอะไรมากยิ่งขึ้น คือผมอาจจะไม่ได้ชอบที่สุด แต่ว่าไม่ได้แย่เลย เจ็ดจุดห้า เต็มสิบ ชุดเยือนมันก็ดีไซน์เดียวกันแค่เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็สีม่วงที่เขามาตัดแทนที่จะเป็นสีขาว ตัวนี้อาจจะสีไม่ได้ป๊อปมากกว่า อาจจะไม่ได้เด่นมากเท่ากับตัวที่ผ่านมาก็ลดคะแนนลงมาสักนิดนึง เจ็ดจุดสองห้า เต็มสิบแล้วกัน